จะดึงงัดกัน นั่นน่ะ
เออ
ไม่อยู่ นั่นเหรอวะ
<laughs> ทำไมแน่นนะ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งสอง
อัน นี้เริ่มแล้ว นี่เริ่มเหมือนกัน
เริ่มบ่
อันนี้สอง
ทางนี้สองบ่
ฝั่งนี้สองฝั่งนู้นสาม
โอเคห้าพอดีครับ <laughs> ถูกต้อง
อันนี้กำลังนิดหน่อยยังไม่เท่าไรแล้ว
โอเค
มีหาจังได้เห็นบาทนี้
แล้ว ทั้งหมด5ตัวครับแต่เรานับมาแล้วแหละ เดี๋ยวดูก่อนถ้าตัวไหนมันจะแตกก็ใส่เลยไม่ต้องถอด
นี่บ่แตก
ไหน
นี่ตัวแตก
อ๋อเจอแล้วครับ
เอาวิ่งหมุนไป
อ่ะนี่หมุนเลย นี่แหละตัวนี้แหละ เอ้โซ่ตัวนี้มันโซ่เทียมเปล่าวะ
มือยนเหรอเว้น
หน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไหนไปกลับขึ้นก่อน
กลับคืนก่อน บูทมันแตก
พอ
อันนี้หาง่ายอะ
เอาตัวแตกเลย
ตัวแตกเอ้า
มา
ไป
เลย
ติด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  นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละพอ
โอ้
เดี๋ยวมาดูฝั่ง
แรง ยนจน
อันนี้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ย
นะอันนี้ซ้าย
เนี่ย อ๋อนี่ซ้ายนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราถอดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะ มีแต่โคลนมีแต่ตมงี้แหละ <laughs> ทำงานไม่ได้ล้างครับ เดี๋ยวให้ช่างถอดก่อน
ป่าเบ๊ะได้เลยนะ
หลุดแล้วครับ อันนี้ก็บูทแตกเหมือนเดิม ซื้อสลักใหม่ครับ อันนี้ก็ roller แตก2ตัว
อีก
ขึ้นอีก
พอ เดี๋ยว เอา วางลง
วาง
ค่อยๆเฮ้ย
เอาทางนี้ไม่วางบ่มันไม่กระดกมาฝั่งนี้บ่ นั่นน่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ยกขึ้นไหม ได้กันอากาศหน่อยนะ เดี๋ยวนี้เป๊ะ เมื่อกนาเวีย
เอา ลงลง
ลงการเป็นวิดิ ผมได้ลายนี่
มั่วเลยพี่มันสูงเกิน สูงเกิน
ได้ลายนี่นะ เอาดูเราเลยเราเลยลูกน้องด้วย
ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม กะนั้นปัน
เอ็ลูกน้องนู่นเป็นเราเลยแต่ละ
เดี๋ยวนู่นไหน สูงเกินเลย
ไป
เยก
ลายยาวเลย หรือเตรียมกันนาน
เอา อ๋อลงลง ลง โอเค
โอเค อ๋ออันนี้ต้องถอดออกก่อน
กันถอยเลย
เอาปั่นถอย ปั่นล้อถอยหน่อย
เวียตู้ตามเถอะ เฮ้ยมันไปด้วยต้องยกขึ้นก่อน
เดี๋ยว
อ๋อ
พอวางลง วางเลย
วางเลยป่ะ
เออ ทีนี้เอาโซ่มาดึงออก โอ้ล้อนำก็ยังล่องยังลึกอยู่เลย
เอาดูอะไรดิ
ฮะ เอาไว้ก่อนก็ได้ แตกวะ โอ้แตกเปลี่ยนเลยงั้นน่ะ เก็บไว้ทำไมถ้าแตก เดี๋ยวลงมาก็รู้แหละ
เดี๋ยว
ถ้าแตกก็เปลี่ยนเลย
นี่นิดนึง เออ เอา
ลง
ลง เออเอานี่
โอเค ปึ๊บ
ปั่นหน่อยดึงอีก พอ
สั่งกล้องสั่งเลย เดี๋ยวมาดูแกนตัวนี้ครับว่า
รับเลย
มันเสียไหมดับเลย
ปล่อยนะก่อนนั่น
เฮ้ยเดี๋ยว
อาจารย์กี่เปอร์เซ็นต์ ดึงเลยป่ะ ได้ มานี่ครับ ไม่ต้องอะไร
นี่ครับตัวนี้ต้องถอดออกก่อน เดี๋ยวดึงออกครับ ว่าแกนมันจะเป็นยังไง เป็นเหมือน ฝั่งทางโน้นไหม
เอาลงเลยวะ
ลงนิดนึง
แซมมาลงอีกแซม แซม
มาได้มาได้มาได้ งับลงงับลงก่อน
เดี๋ยว เอาลากไป
เอาตามลงเออ
เออขาดเลย
จะดึงงัดกันเออตั้นน่ะ
เออ
ไม่อยู่ไม่อยู่ นั่นเหรอวะ
<laughs> ทำไมแน่นเลยวะ
ลองดีเล่น เฮ้ย เกือบหลุดไปนะ
มาได้ใจจังวะ
อาจจะว่านี่มาปีแล้ว แค่มาตีเกลือ
แซมดึงไม่มีเทคนิคเว้ย เอาดึงออกก่อน มันติดดิน
คนนี้
<laughs> อันนี้ออกยากจริงๆครับ
ไม่กัน อันนี้พังไหมลุง
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าพังไหม
ไม่พัง
อ๋อไม่พังแต่รื้อวิจัย
<laughs> หรือวิจัย หรือเปลี่ยนดู roller อะแตกตั้งกี่ตัว5ตัว
โรลเลอร์ข้าง
นี่เนี่ยดูอะ
ไม่
โบเลยอะ
แตกเลยวะ โรลเลอร์แตกครับ
เออ
โซ่ขาดเลย
โอ้ยออกยากครับวะ
ดูแลรักษาตามอายุของ
ช่างเหนื่อยแล้วเว้ย
เริ่มมันได้หน่อย กองนี้หลวมไม่กระตุก
กระดก
นิดหน่อยใช่ไหม
ต้องเสริมตรงนี้นิดนึงเสริมข้างบน
อ๋อเนี่ยมันกินคน
ใช่มันโค้งเลยกินจนโค้ง เปลี่ยนแผนใหม่ครับเอาไปใส่โซ่ไปใส่ฝั่งโน้น เดี๋ยวให้เสียมิมกระชากดูอีกที ช่างกล้องก็จะเคาะไปด้วย โอ้ ป้าวะ อะไรเลยวะ โอ้ติดอะไรวะ โอ้ ไม่ออกเลยอ่ะ
เอ๊ะไม่มีหรอก
เอ้ยตรงนี้ออกง่ายง่าย โอ้เยอะหมดเยอะ
ไม่ยับเลย
เวลา
เออ โอ้ทำไงวะตะ
รู้แล้ว รู้
<laughs>
เดี๋ยวเรียนรู้ไว้ก่อนดูไว้ก่อน
บอกดูไว้ก่อนวะ
เผื่อมีไมโครจะได้ทำ
อ๋อ
เป็นไง
อ๋อ
โอ้
อ้าวหลุดแล้ว
ไม่ยับเลย
อ่ะเดี๋ยวไอ้นี้ดึงไม่ออกครับสปริงมันหักคาใน
แล้วที่เขาไม่ให้ลบเนี่ยควรพิจารณาตัวเองได้แล้ว
เดี๋ยวเอาตัวนี้มาดันสปริงให้ขึ้น
เด็กรอชำนาญได้เหรอแจกกันเลย
ระวังหัวระวังหัว ได้ไหม ไม่ลงเนาะสปริงมันแข็งดิ
แต่กล้องวิจัยไว้แล้วว่าสปริงหักแล้วมันขาด
โอ้ระวังในจังกล้องระวังระวัง
ระวังด้วยระวังล้มด้วย
ยังไม่ขึ้นเลย
ทำไงวะสปริงติดซอง
เบาๆนะ ผมลองดีดดูดิ
ตัดเลยช่างกล้องตัดสปริงออกเลย
ฮะ
ตัดได้ไหมล่ะสปริงอ่ะ
น่าเลย
มันแข็ง
อยู่ใกล้อะไรเด้อผมประกวดได้
อันตรายมาก
มาดีเด้อ
เออ ค้ำไว้ค้ำไว้
ขยับนิดนึงอยู่เหรอ
ขยับนิดนึงอยู่อีกเลย
เยอะว่ะ
ถ้าลุกปุ๊บก็นี่
ไอ้หักสองท่อนเลยนี่หว่า
ตัดออกเลย ตัดเป็นท่อนๆน่ะ แก๊สตัดเลยน่ะ เนี่ยสปริงเนี่ย ตัดแกนออกไปด้วย
อันนี้ออกกันปะ
ล้อนำ <laughs> แต่นี้ไม่เป็นไรนะไม่แตก
วันทานเท่านั้นที่เกิด
ไหนผมยังไม่เห็นเลยฮะ
ไหนมันหัก หักแล้วมันดีดไปถูกซองบ่
เพิ่นขึ้นแนมเห็นวะ
เซมสายตานี่เดี๋ยวฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
อันเนี้ยอ๋อ ดับเลยดับเครื่องก่อนเลย
ดับเครื่องดับเครื่อง เดี๋ยวตัดเลย
ดับเลยนั่นเห็นไหมนั่นตัวหักนั่น มันหักของทางนี้กัน
เลยดีเลย